อุ้ยส้มจี๊ดส้มจี๊ด ส้มจี๊ด ดกจังเลยแต่ว่ายังลูกเล็กอยู่เลย ส้มจี๊ดอุ้ย ดกจังเลยแต่ว่ายังลูกเล็กๆอยู่เลย ส้มจี๊ด ยังลูกเล็ก ดกนะคะแต่ว่ายังลูกเล็กอยู่เลย ว้าวส้มจี๊ดส้มจี๊ด ส้มจี๊ดส้มจี๊ดบ้านคุณป้า ส้มจี๊ดบ้านคุณป้าค่ะดกจังเลย สู้บ้านผอ.ไม่ได้นะคะ นี่ยังเล็กอยู่เลยอ่ะส้มจี๊ดส้มจี๊ด เขายังโตได้อีกใช่ไหม ส้มจี๊ด อุ้ยข้างล่างนี่ยิ่งดกค่ะ นี่ข้างล่างนี้ ดกอยู่นะแต่ว่ายังลูกเล็กๆอยู่ อุ้ย ส้มจี๊ด